ดังบ้านแตกเลยเหรอ
อืม
ใช่มันดังแบบ แบบดังแบบดังกว่านี้อีกอะแล้วหนูแบบ
เออ
จะมีค่าภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือ เอ เอช ไอ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งค่าตรงนี้จะสัมพันธ์กับค่าออกซิเจน
แม่โอเคไหมโอเคยกนิ้วโป้งแม่โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะพาแม่เดือนนะครับไปฟังผล
ใช่ฟังผลคือทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไปฟังผลอะไรแม่เป็นอะไรนะคะก็คือก่อนหน้านี้คือแม่กลดังมากๆนะคะกลดังแบบผิดปกติแล้วก็ไปตรวจมาใช่ไหมมันก็เป็น
อืม อืม
feel แบบว่าแบบหยุดหายใจระหว่างนอน
อืม
ใช่แล้วนะน้องฟิวบอกว่า
แบบมันจะมีอยู่รอบหนึ่งใช่ไหมแม่กลดังแบบดังมากจนหนูต้องย้ายห้องอ่ะ
ดังบ้านแตกเลยเหรอ
อืม
ใช่มันดังแบบ แบบดังแบบดังกว่านี้อีกอะแล้วหนูแบบ
เออ
เฮ้ย
แต่บางครั้งอ่ะแม่ยังนอนหลับไม่สนิทนะฟิวบอกว่า
เป็นอะไร ใช่ แม่อย่ากล
แม่ เบาๆจริงๆอะแม่ยังไม่หลับเลยอืม
แต่แม่ได้ยินไหม
ได้ยินนะบางครั้งอ่ะ
หูแม่พ่อจะบอกอย่างนี้ทุกคน
อืม
การกรนไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะที่แม่ดูมาเหมือนแบบตรงช่องตรงคอเราอะ
อืม
ลมเรามันตีบมันตัน
ครับ
เราไม่สามารถหายใจเข้าไปลงปอดเราได้อืมมันก็เลยแบบว่ากรนดังออกมาทาง
ครับ
อืม
ปากมั่งทางอะไรอย่างงี้อืม
อืมแต่จะบอกเลยว่าเมื่อก่อนอ่ะมันก็ไม่ได้ดังมากนะแม่เดือนนอนนะครับแล้วเสร็จ
ใช่แล้วแม่เป็นไทรอยด์ด้วย
ครับ
อาจจะมีผลด้วยอืม
อืม ก็คือเมื่อก่อนแม่นอนเนี่ยจะดังดังไม่มากแต่พอ
อืม
ก็ยังทนได้
ช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาคือดังแบบดังอ่ะดังมากอ่ะ
ใช่ คือหนูเพิ่งคุยกับแม่ไปประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีแม่กดแล้วอะ
อืม
อืม
แบบเรียกเสร็จปุ๊บนอนปั๊บปั๊บแล้วก็กดละแบบบางทีมันก็ไวเกินด้วยอะไรด้วยมันก็แบบ
ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยแม่จะมีอาการข้างเคียง
ใช่
มีอะไรมั่งแม่
เหมือนสำลักน้ำลายตัวเอง
อืม
เหมือนเราเรานอนใครเคยนอนแล้วแบบว่าเหมือนตกเหวไหมมันวูบมันมันแบบสะดุ้งตื่นเงี้ยฟุบเงี้ยเออ
อืม แล้วก็จะเหนื่อยเพลียๆเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม
ใช่ ใช่ตื่นมาคือปวดหัว
นะครับ อืมอันนี้อันนี้คืออาการข้างเคียง
อืม อันนี้บ่อยมาก
ใช่แล้วทีเนี้ยพ่อก็รู้จักกับเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่ออาแจ็ค
อืม
พ่อของซันต้าน้องซันต้าที่เคยมาถ่ายคลิปพวกเราแหละก็เลยโทรไปปรึกษาเขาบอกว่า มันมีเครื่องอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ที่ช่วยในการนอนแล้วก็ทำให้เสียงกรนเนี่ยหายไป
อืม
นะครับพ่อก็เลยปรึกษาก็พูดคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็ส่ง contact มาให้นะครับเสร็จพ่อก็ได้ contact นั้นมาแล้วก็โทรไปพูดคุยกับทางอัญญาคลินิกนะครับเสร็จเขาก็ให้รายละเอียดต่างๆมาคือว่าให้เป็นตัว
ค่ะ
sleep test มานะครับส่งมาแล้วก็ให้แม่เดือนเนี่ยใส่ไว้ที่ตัว
ใช่ อืม
แล้วก็นอนนะครับแล้วก็เช็ค
ค่ะ
เช็คเบื้องต้นก่อนแล้ววันนี้นะครับคุณหมอนัดไปฟังผลนะคร
ใชั
บ่ ที่เบื้องต้นที่เขาแจ้งมานะครับ
อืม
มันก็มีระดับแบบธรรมดากลางแล้วก็รุนแรงแม่เดือนเนี่ยอีกนิดเดียวจะไปรุนแรงละ
ใช่
นะครับอืมก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับว่าผลที่ไปตรวจวันนี้จะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วเราจะได้เครื่องตัวนั้นกลับมาไหม
อืม
ต้องตามดูกันนะครับ
แล้วก็มาลุ้นด้วยว่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะแม่เดือนอะหยุดหายใจไปกี่ครั้งเอออันนี้คือสำคัญนะอืม
ใช่ครับเนี่ยเพราะว่าบางคนที่แบบเขานอนหลับแล้วไหลตายก็อาจจะมีส่วนนะ
ใช่เพราะว่าเวลาเรานอนกรนแล้วหยุดหายใจเงี้ย
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ออกซิเจน
เออไม่ได้ไปเลี้ยงสมองอะไรอย่างนี้อืม
พ่อจะบอกว่าฟิลก็มีนะมีกลนะ
ใช่
ใช่แต่ไม่ได้ดังไงมันแบบไม่ได้
อืม
ฟิลยังไงนะแม่ฟิลยังไง
บ่อย ฟีดฟีดฟีด
รู้ตัวด้วยเหรอ
<laughs>
ไม่มันแบบมันฟูดฟีดฟูดฟีดอย่างงี้
เขา เขาบอกว่าแนะนำเวลานอนอ่ะให้นอนแบบปิดปากใช
ปิดปากใช่เพราะปกติเรา
่
อืม
จะแบบอ้าปากแล้วหายใจทางปากมากกว่าจมูกแต่จริงๆอ่ะควรหายใจทางจมูกมากกว่า
ใช่ อืมนี่แหละ
ใช่ครับนั่นแหละก็เรื่องความอ้วนด้วยเรื่องของน้ำหนัก
อืมใช่
นะ ต้องดูแลให้อยู่ในเกณฑ์นะครับถ้าหลุดเกณฑ์ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับทุกคน
อืม ใช่ค่ะ
ขยันออกกำลังกายกันด้วยละกันอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วไป
ไปกันค่ะ
แล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอัญญาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นที่ที่แม่เดือนจะมาพูดคุยกับคุณหมอแล้วก็
ค่ะ รับเครื่อง
รับเครื่องกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ไปงั้นพร้อมแล้วเข้าไปเลยดีกว่านะครับทุกคนเมื่อกี้ได้พูดคุยกับคุณหมอนะครับแล้วก็วันนี้เรามีน้องมาคอยดูแลด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะจากผลที่เมื่อกี้ได้คุยกับคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
จะมีค่าภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือ เอ เอช ไอ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งค่าตรงนี้จะสัมพันธ์กับค่าออกซิเจน ค่าออกซิ ค่าออกซิเจนนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตกอ่าต่ำค่อนข้างต่ำอยู่นะคะ อันนี้คุณหมอก็เลยมีความจำเป็นที่อาจจะให้ใช้เครื่อง ซี แพค นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา fitting ตัวเครื่อง ซี แพค กันค่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมนะแม่
พร้อมค่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็นเครื่อง ซี แพค รุ่น AirSense เท็น for Her นะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าตัว AirSense เท็น for Her ตอนนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดที่เข้ามา จะมีโหมดของลมให้ความละมุนขึ้นมาหนึ่งโหมด
อืม
ซึ่งแบรนด์ ResMed ข้อดีของเขาคือ หนึ่ง ข้อมูลในการใช้งานจะขึ้น cloud ให้เราจะให้เจ้าหน้าที่ของทางอัญญาเห็นนะคะและสามารถใช้รีโมทในการปรับตั้งค่าต่างๆได้เลย
อืม
ขอแค่อย่างเดียวคุณแสงเดือนมีปัญหาการใช้งาน feedback หาเจ้าหน้าที่ทางอัญญา
ได้
ได้นะคะตรงตัวนี้
ค่ะ นะ
ดีเลยใช่ไหมแม่
ใช่แนะนำดี
ครับผม
เห็นไหมเดี๋ยวลองใช้เครื่องกันค่ะ
และในตัวนี้จะเป็นส่วนของหน้ากาก หน้ากากรุ่นนี้จะเป็นรุ่นมาตรฐานที่คุณหมอจะแนะนำให้ใช้ จะเป็นรุ่น เอ็น ยี่สิบ ที่เป็นแบบครอบจมูกอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเริ่มแรกในการใช้งานสายรัดของหน้ากากตัวนี้จะกระชับ โอกาสในการหลุดระหว่างคืนค่อนข้างน้อยกว่าทุกรุ่นนะคะ เดี๋ยวเกมจะให้ลอง fitting ตัวนี้ดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โทษนะคะ ด้านข้างจะเป็น magnet นะคะ สามารถเอาติดได้เลยนะคะ โอเค ได้ไหมคะ
กระชับไหมแม่
เดี๋ยวเมื่อเกมใส่ connector เข้าไปจะถูกบังคับไม่ให้พูด เครื่องจะทำงาน auto ทันทีนะคะ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆได้เลยค่ะ
อ่ะลองนอนดูแม่
พลิกซ้ายพลิกขวาได้ปกติเลยค่ะ
อ๋อสามารถนอนเอียงซ้ายเอียงขวาได้ใช่ไหมครับ
สามารถนอนเอียงซ้ายขวาได้ปกติเลยค่ะแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามถ้าเรารู้สึกว่ามีเสียงลมเกิดขึ้นหรือมีลมตีขึ้นตาให้ปรับสายหน้ากากข้างบนสองเส้นให้กระชับกว่าเดิมสักเล็กน้อย
ครับผม อ๋อดึงให้รั้งไว้นิดหนึ่งครับผม
นะคะ ใช่ค่ะ
อุ๊ยอย่างงี้ก็ดีแม่ความเข้าใจพ่อตอนมาตอนแรกนึกว่าต้องนอนหงายอย่างเดียวคงจะเมื่อยแย่อ๋อตอนนี้ก็คือเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะครับแต่ถ้ามีลมรั่วคือปรับปรับตรงนี้เนาะ
อ่าปรับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมดีไหมแม่โอ้โฮแม่เดือนพูดไม่ได้ลืมไป <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะครับถูกใจเลยนะครับ
ในระหว่างคืนถ้าจะต้องลุกไปเข้าห้องน้ำกลัวคนข้างๆตื่นรบกวนคุณแม่แสงเดือนกดปุ่มบนเครื่องหนึ่งครั้งก่อนนะคะแล้วก็ถูกต้องค่ะกดได้เลยแล้วก็ถอดหักตรงตัวท่อออกนะคะและสามารถไปห้องน้ำแบบนี้ได้เลยพอกลับมาจากห้องน้ำคุณแม่แสงเดือนสามารถเสียบตัวท่อเข้าไปได้เลยค่ะหายใจเข้าลึกๆเครื่องทำงานออโต้
อืม
อืมอันนี้ดีมากนะครับเหมือนพ่อนอนอยู่ข้างๆแม่อย่างเงี้ยจะไม่รบกวนแล้วนะครับไปแบบเงียบๆเอ๊ะไปไหนก่อน <laughs> ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> แม่บอกอะไรก่อนดีไหมดีนะโอเคนี่เลยนะมาวันนี้ดูแลดีมากนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลดีมากเลยนะครับยังไงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากได้นะถ้าแบบอ่าใครที่นอนมีอาการกรนหรือว่าหยุดหายใจอย่างเงี้ยติดต่อมาได้ที่ไหนบ้าง
อ่าติดต่อมาได้ที่อัญญาเมดิเทคได้เลยค่ะ
ครับ
add ไลน์เข้ามาในของ ไลน์ โอ เอ แอส ไอ อัญญาเมดิเทคเข้ามาได้เลยและทักสติกเกอร์เข้ามาหนึ่งตัวนะคะ
ครับผมแล้วเบอร์โทรล่ะครับ
เบอร์โทรติดต่อเกมโดยตรงได้เช่นกันค่ะ เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดเก้า หกสองเก้าศูนย์ ค่ะ
ได้ครับ
ในทุกๆวันนะคะ สิ่งที่จะต้องทำความสะอาดก็จะมีสองชิ้นที่สำคัญที่สุดนะคะ หนึ่งกล่องน้ำ คุณแม่แสงเดือนสามารถดึงออกมาได้เลยค่ะ
อืมอย่าลองดึงเนาะ
อ่าได้ค่ะ
อืม
แล้วก็เปิดจากกล่องด้านข้างเหมือนกล่องข้าวได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วก็เทน้ำออก
โอเค เทน้ำทิ้งแล้วก็คว่ำกล่องน้ำทิ้งไว้
อย่างนี้อ่ะ
นะคะพอจะใช้งานคุณแม่แสงเดือนเติมน้ำแค่ขีดกลางเท่านั้นนะคะ แล้วก็เติมน้ำเสร็จปิดฝาแล้วก็เสียบเข้าที่กล่องน้ำอ่าตัวเครื่องเสียบได้เลยนะคะทุกๆเจ็ดวันแนะนำให้ใช้สบู่เหลวเด็กทำความสะอาด
โอเค
แล้วก็คว่ำทิ้งไว้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำทุกวันเลย
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่ะตัวซิลิโคนตัวนี้ของหน้ากากค่ะ คุณแม่สามารถที่จะต้องถอดออกมาได้ แล้วก็ทำความสะอาดทุกวันโดยใช้สบู่เหลวเด็กทำความสะอาดนะคะ
อือหือ
คุณแม่ใช้นิ้วตรงนี้เปิดงัดขึ้นมาอ่าแล้วก็นี้นะคะ เอาตัวซิลิโคนตัวนี้ใช้สบู่เหลวเด็กทำความสะอาด
อืม
แล้วก็ผึ่งลมไว้ให้แห้งนะคะ
อือหือ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็มาประกอบร่าง วันไหนจะต้องเดินทางไม่สะดวกพกสบู่เหลวเด็ก
อืม
แนะนำเป็นทิชชู่เปียกที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ อ่ะแล้วก็สายรัดของหน้ากากทุกๆเจ็ดวันแนะนำให้ใช้สบู่เหลวเด็กทำความสะอาดใช้มือขยี้ขยี้แล้วผึ่งลมไว้ให้แห้งไม่แนะนำให้ลงเครื่องซักผ้า
อืม ค่ะ อืม
อุปกรณ์ทุกตัวไม่แนะนำให้ถูกแดดแค่ผึ่งลมไว้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ตัวสายท่อปรับอุณหภูมิตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้เช่นกันค่ะโดยใช้สบู่เหลวเด็กกลัวๆเข้าไปแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้แห้งแล้วก็ผึ่งลมทิ้งไว้นะคะไม่แนะนำให้ใช้ไดร์เป่าผมเป่าหรือไม่ให้โดนแดดเลยเนื่องจากว่าจะทำให้หมดอายุการใช้งานหรือเสื่อมสภาพลง
อืม ได้ อืม อันนี้ขอลองใส่ด้วย
ได้ค่ะตัวซิมตัวนี้ที่อยู่ตรงตัวท่อสามารถโดนน้ำได้ปกตินะคะไม่ต้องกังวลเลยล้างน้ำได้ปกติเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ลองใส่ได้เลยค่ะเขาจะมีบล็อกของเขาอยู่
อืม อ๋อ
โอเค นี่ค่ะสิ่งที่ต้องทำแล้วตัวท่ออ่อนตัวนี้ก็ทุกๆเจ็ดวันได้เช่นกันค่ะใช้สบู่เหลวเด็กอุปกรณ์ทุกตัวจะแนะนำเป็นสบู่เหลวเด็กเท่านั้น
ขอขอขอทดลองใช้ก่อนเดี๋ยวลืม
ได้ ได้ค่ะ
<chuckles> อ่ามา
ลองได้เลยค่ะอันนี้จะเป็น connector เขาจะมีล็อกอยู่ด้านข้าง
เห็นไหมเดี๋ยวนะ
จะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยว อ่า
อืม
โอเคอันนี้ถือว่าลงล็อกค่ะ
อืม
ครับ อ๋อเขาเอียงได้เขาให้ตัว
ใช่ค่ะจะหมุนได้
อืม
ได้
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ
อืมแล้วเราถอดเราก็กดตรง
ครับถือว่าดีมาก
ใช่ค่ะ
นี้
อือฮึ
แล้วเราก็ใส่โอเคอันนี้นะ
ได้
จากท่อ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่สิ้นเปลืองของ ซี แพป จะมีอยู่หนึ่งอย่างนั่นคือแผ่นฟิลเตอร์ตรงด้านข้างเครื่องสามารถเปิดออกมาแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆหนึ่งเดือนค่ะถ้ากลายสีเป็นสีเทาหรือสีดำเมื่อไหร่สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเนื่องจากว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้ค่อนข้างสูงนะคะ
อื ม
ครับ
ในตัวเครื่องจะแถมไปแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ
อันนี้เราสามารถซื้อ
สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ครับ โอเคการดูแลรักษาก็ประมาณนี้ติดขัด
โอเค
ใช่ค่ะ
อะไรก็ติดต่อมาได้เลย
สามารถติดต่อผ่านทางทีมอัญญาได้เลยหรือถ้าเกิดเร่งด่วนโทรเข้ามาได้เช่นกันค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับอ่ะถือว่าโอเคแล้วแม่สบายใจแล้วนะครับต่อไปนี้แม่เดือนก็นอนหลับสบายไม่มีอาการปวดหัวมึนหัวแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ อาการหยุดหายใจก็จะไม่มี
ใช่ครับถือว่าดูแลกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านเลยครับตอนนี้แม่เดือนก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น้องฟิลไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า
อืม ค่ะ ถ่ายงานค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะครับ
อ๋อ
แม่เดือนก็เตรียมตัวขึ้นไปนอนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปชลบุรีนะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปดูแม่กันนะครับก็แม่เดือนบอกว่าได้เครื่องมาใหม่เดี๋ยวค่ำคืนนี้
ใช่
จะใช้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับน้องฟิวบอกว่าถ้าแม่นอนไม่กรนแล้วหนูก็ดีใจ
เออกลับไปนอนห้องเดิม <laughs> ไปนอนพื้นเหมือนเดิมชอบเลย
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวขึ้นไปดูแม่กันนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาหาแม่เดือนแล
เย้
ว้ อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
มาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแม่
ได้อันนี้เขามีคล้ายซิมการ์ดเนาะ
ครับ
อันนี้ช่องของเขานะคะนี่ เราก็เสียบเข้าไปตรงช่อง
ให้มันตรงใช่ไหมกด
ใช่แต่ช่องตรงนี้เราสามารถเสียบแล้วมันก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้
อ๋อเผื่อนอนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ
ใช่ส่วนอันนี้คือที่ใส่น้ำแล้วก็เปิดฝาอย่างนี้
อ่าแล้วใส่น้ำลงไปให้มันอยู่ที่
ใส่น้ำ ขีดกลาง
ครับผมเติมน้ำลงไปนะครับต้องดูด้วยนะให้มันอยู่ตรงกลางนะ
อ๋อ
อ่ะโอเคแค่นี้แหละได้แล้วนะครับอันนี้ฟิลมันจะมีเป็น magnet นะคะด้านข้างตรงนี้นี่เวลาปลดนะคะคือง่าย
อย่างนี้ เอาแม่ใส่มัน
อ่ะ มาทุกคนอ่ะให้แม่ให้แม่ลองใส่แล้วเดี๋ยวหนูค่อยตั้งให้
หันหน้ามา
ไม่ต้อง
หันหลัง
เวลาใส่เราต้องจับตรงนี้ก่อน
อือฮึ
อืม
หันไปฝั่งนู้นค่ะหันหลังไป
อืม
หันมาเจ็บมาหันหน้าฝั่งนู้น
ทำไมหนูไม่ขยับอ่ะลูก
เออขยับทำไมขยับ
นี่แม่เดือนบอกว่าต้องจับท่านี้แต่จริงๆพอตั้งแล้วอ่ะครั้งเดียวก็พอ
อืม
ถูกไหม
เพราะเวลาเราถอดก็ถอดตรง
เอาอีกไหม
อีกค่ะอืม
ก็เดี๋ยวให้แม่เดือนเช็คก่อนว่ามันมีลมรั่วออกไหม
อืม
ถ้าเกิดมีลมรั่วเดี๋ยวมาตั้งใหม่แล้วเสร็จหลังจากนั้นถ้าแม่เดือนนอนเราก็ไม่สามารถพูดเพราะเดี๋ยวลมอ่ะมันจะย้อน
ค่ะ ใช่
คุณหมอบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชินแต่ถ้าเกิดพอชินแล้วเนี่ยเราสามารถพูดได้
อืม อืม
อ่าไปเดี๋ยวไปดูเลยนะครับก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับนี่นะฮะถือว่าดีแหละนะครับแม่เดือนก็จะได้นอนได้สะดวกสบายนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตัวนี้คือแค่ใส่เข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เวลาถอดก็ถอดง่าย
ใส่เข้าไปเดี๋ยวรอดูกันนะครับเอาล่ะมีความรู้สึกเหมือนเขาเริ่มทำงานแล้ว
ๆอืม
ทำงานยังแม่อ่ะนี่นะครับตอนนี้ทำงานแล้วนะครับทุกคนมีลมรั่วไหม
ต้องนอนดู
อืม อืมอ่าโอเคเดี๋ยวให้แม่เดือนนอนดูนะครับนี่นะครับหลังจากที่ไปตรวจไปอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาเซตตั้งค่าไว้นะให้แม่เดือนนอนนะครับ
มันอยู่ในอวกาศ
แม่แค่พยักหน้าพอนะรั่วไหมไม่รั่วรู้สึกดีไหม
เฉย
อาจจะอึดอัดนิดหน่อยตอนแรกเรายังไม่ชิน
อืม
หายใจคล่องไหมแม่ถ้าคล่องพยักหน้า
ๆหนูว่าให้แม่ชูนิ้วดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันขยับหัวเยอะไงให้แม่ชูนิ้วตอบดีกว่า
ถ้าไม่คล่องส่ายหน้า อืมฟิวลองดูไหมฮะ
อืมทำไมเครื่องมันดับ
<laughs> ไม่เป็นไรมันจะ
อ๋อมันน่าจะไหลเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะถอดออกก่อนนะครับ
ค่อยๆถอยหมุน
อ่าอันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกดอะไรแม่เดี๋ยวมันจะเบาเองเป็นไงบ้าง
อืม ก็โอเคมันก็ไม่มีรั่วออกมาด้านข้างอืม
อืมแล้วการนอนของแม่
ก็เมื่อกี้แม่ลองหายใจแล้วหนูได้ยินไหมล่ะ
ไม่
เออ
เนี่ยน้องๆอาจจะงงว่าเอ้ยพอใส่ท่อแล้วทำไมแม่เดือนพูดไม่ได้ก็คือลมอ่ะเขาจะเข้าไปทางจมูกแล้วถ้าเกิดพูดใช่ไหมเดี๋ยวลมมันจะทำให้แบบตีเข้าไปอ่ะนะครับ
แล้วมันเข้า คือจะเรียกว่าไงเวลาเราหายใจใช่ไหมมันแบบมันเอาลมเข้าได้แล้วก็แบบไม่เอาเข้าได้แต่เนี่ยมันเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะสำลัก
อ่า ใช่ ครับ แต่เครื่องนี้ดีอย่างหนึ่งแม่นอนเอียงได้นะครับนอนหงายได้เพราะเวลานอนเอียงตัวเนี้ยเขาจะหมุนอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยมีลมออกมาทางนี้ด้วยเป็นไงแม่ได้ไหม
ออกไหม ไม่ออก
ไม่ออกแล้วนะโอเคนะอ่ะได้ครับผมทุกคน
เอ๊ะ
นี่แหละนะครับเราก็ไปหาเครื่องมา ช่วยให้แม่นอนแล้วไม่กรนการที่แม่ไม่กรนก็คือจะมีออกซิเจนเต็มที่เข้าไปเลี้ยงสมองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแม่กรนเนี่ยนะครับเหมือนที่หมอบอกมาฟิลหนึ่งชั่วโมงแม่หยุดหายใจไป ยี่สิบหกจุดเก้า ครั้งถือว่า
เยอะนะ
อันตรายเลยแหละนะครับมันจะมีธรรมดาปานกลางและอันตรายแต่ของแม่เนี่ยเฉียดอีกนิดเดียวก็จะขึ้นอันตรายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็การได้เครื่องนี้มาก็ถือว่าช่วยให้แม่นอนแล้วหายใจคล่องขึ้นนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกนี่แหละพออายุมากขึ้นมันก็จะมีโน่นมีนี่เข้ามาแล้วก็
ใช่
ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้แม่แม่โอเคไหมโอเคยกนิ้วโป้งแม่โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อจะขึ้นมาถ่ายให้ดูตอนดึกๆว่า
แอบถ่ายแอบถ่าย
อ่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวปล่อยให้แม่นอนก่อนมัวพูดอย่างนี้สงสัยแม่ไม่ได้นอนแน่ใช่เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวพ่อขึ้นมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูกันครับผมอ่าโอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับทำอะไรอยู่คะ
ไม่หลับ เล่น Free Fire
โอ้โห ปาฟิลเดี๋ยวเข้าไปดูแม่หน่อย
ไป
ค่อยๆเข้านะลูกเดี๋ยวแม่สะดุ้งตื่นไป
เอาห้าม
ไปดูแม่กันครับเปิดเวลานะอ่าทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามายังห้องนอนของแม่แล้วนะแม่ไม่กรนเลยนะลูก
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออเงียบเลยอะถือว่าโอเคมากเลยนะปกติเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเสียงอืมถือว่าดีดูข้างๆเงียบเลยอะฟิล
ดี
ถือว่าโอเคเลยนะ
ใช่เดี๋ยวต้องรอดู
อืมได้เครื่องตัวนี้มาคือแม่นอนไม่มีเสียงละได้เครื่องตัวนี้มาถือว่าดีมากนะทุกคนถือว่าแม่ได้ใช้ตื่นเช้ามาแม่จะสดชื่นไม่ปวดหัวถือว่าตอบโจทย์เลยนะแม่มีความสุขพวกเราก็ดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นห่วงแม่เดือนนะพวกเราดูแลแม่อย่างดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับงั้นเดี๋ยว
ให้แม่นอน
ปล่อยให้แม่นอนนะครับนี่อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ